สวัสดีครับ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับ <laughs> มื้อนี้พามานาสัปเหร่อครับ เราจะมาซอยสัปเหร่อ สัปเหร่อหว่านข้าวครับ ปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นปีซวยของสัปเหร่อจริงๆ ครับ พ่อก็มาเสียตอนเดือนเมษา อันนี้เดือนมิถุนา คุณตาก็ป่วยอาการหนักครับ ก็ภาวนาให้เพิ่นหายเร็วๆ เพิ่นไอจนว่าอาการหนักแล้วครับตอนนี้ เมื่อวานสัปเหร่อก็มาจากโรงพยาบาลเฝ้าคุณตา วันนี้ก็ต้องรีบกลับมาหว่านข้าว นี่นะคนมันทุกข์มันยากมันลำบากอะ มันเบิ่งกันเห็นใจกันยามนี้นะครับ บางทีเขาสิคิดฮอดเฮาก็อาจจะคิดฮอดเฮาช่วงนี้นี่แหละ บ่ มันต้องมาไถแล้วนี่ มันสิได้บ่นี่ นาหลายอีกครับ สัปเหร่อ เหลืออีกนาหนึ่งนะครับ นานี้ก็เยอะครับ 30 กว่าไร่ นานู้นอีก เบิ่งมันสิเฮ็ดจั่งใดของมัน เทิงรถไถเดินตาม เทิงกระบะ เทิงฟอร์ดผู้เดียว อันนี้สัปเหร่อมันปั่นนะครับ เบิ่ง มันไฮ่น้อย มันปั่น มันอันนี้บ่ได้ คนส่งข้าวส่งน้ำก็บ่มีครับพุ้น เมียก็อยู่นำกันพุ้น วุ่นวายมุ่นอุ้ยปุ้ยครับ ก็ภาวนาอย่าให้ตาเพิ่นเป็นหยัง อย่าให้เพิ่นป่วยแฮง ให้เพิ่นหายไวๆ บ่ซั้นตายเลยครับ สัปเหร่อ แต่ก่อนมีตามีหยังเบิ่งไฮ่เบิ่งนาให้ สัปเหร่อก็มีแต่ว่าลงมือไถซื่อๆ ก็ได้ครับ จักปีหยังปีซวย พุ้น สายยางมานี่ รถไถเอามาแล้ว เหลือสายยาง ปู๊น วันนี้สัปเหร่อจะหว่านข้าวครับ เขามีเครื่องหว่านข้าวครับ ก็เลยบ่ค่อยยากปานใด เครื่องหว่านข้าวมันก็ดีตรงว่าบ่ต้องไปยากนำคนงาน บ่ต้องไปวุ่นวายนำไผครับ ของผมก็เป็นเครื่องหยอด ผมก็เอาข้าวปลูกใส่หัวใส่หางรถไถออกไปนาคนเดียวกับน้ำกระติกหนึ่ง แค่นั้นครับ ไม่ต้องมีใครมาวุ่นวาย ไม่ต้องไปเหนื่อยกับคนงาน ไม่ต้องยาก มันก็ต้องเอามาไว้โพนนี่แล้ว นี่ นามัน โอ้ มันโชคดีครับ มันมาหว่านข้าวทีหลัง ของผมนี่หว่านตมขึ้นไปครับ แล้งดีบัดนี้ หว่านตมแล้วเสือกแล้ง คุณมัน เอา มันจะเอามานี่บ่ล่ะ ห่อข้าวกับพู้นอยู่พู้น นาสัปเหร่อนี่ผู้ใดมานี่เมื่อยครับ นามันยาวเป็นกิโลเลยครับ ยาวมาก แล้วกว้างบ่ถึง 2 เซนครับ ประมาณ 2 เซนนี่แหละ เอ้า คือเอาไปถิ่มมันบักหลวง คือบ่เอามาไว้โพนนี่ให้มันแล้ว จะบรรเลงนะครับ ว่าสิบ่ย่างไปก็สิได้ย่างไปคือเก่าตัวนี้ มันสิเอาไฮ่แรกก่อนครับ นาสัปเหร่อไฮ่ใหญ่ดิ ไถก็ม่วน เกี่ยวก็ม่วนครับ แต่ก็บ่ค่อยม่วนหรอกครับ นามันข้าวล้ม ล้มทุกปี เขามาฉีดยา จะเบิ่งฮอยไถกันแท้ ไถแบบนี้ดีบ่ดีผิดกันนะครับนี่ แต่หมดขาดนา หว่านปั่นแล้วก็ขาดบ่เด้ จะเอาเอ้ย ตอนนี้ไม่เท่าไหร่ครับ ตอนแบกปุ๋ยเด้อพี่น้อง โอ้ย ข้อยพออยากฮาก นามันยาวครับ มันต้องแบกปุ๋ยไกล แต่ว่าโชคดีฝั่งนู้นมันมีคลองครับ รถผ่านได้ แต่ว่ามานี่ก็บ่เท่าไหร่นี่ รถมอไซค์มาฮอดนี่ได้สบาย ดินก็ยังไม่ทันแห้งดีครับ แข็งเลยครับนี่ มันเฮ็ดแฉะๆ ขึ้นมานี่ ดินแข็ง มันก็แทนที่สิเอามาจอดให้มันแล้ว เบิ่งครับ สุดท้ายครับพี่น้อง ก็ได้ขับรถไถเอาไปเมี้ยนให้มัน พู้นใกล้ๆ พู้น ให้มันหยอดข้าวกันครับ ให้มันหว่านข้าวมันไป ไคกว่าย่างกลับซื่อๆ ครับ ขับไปกลับให้มันพู้นป่ายาง คันนี้เอาไปซ่อมอยู่ปีกว่าครับ จั่งแล้วครับ <laughs> เอา เอา อันนี้รถผีสิงครับ แต่ถ้ามันอยากสิแล่นไปจั่งใดมันก็แล่น ที่จริงขาดนามันบ่น่ากินขัวเลยเนี่ย เหมือนมันแล่นกินขัวอย่างเดียวเลยรถคันนี้ พู้นเจ้าพุ้นเขาก็หว่านมือครับ รถไถ นาเพื่อนผมเนี่ยนะ เรียนห้องเดียวกันมา เขาจบปริญญาตรีพุ้นนะ เขาบ่ได้เรียนสูงคือเขา ส่ำกันพี่น้อง กลับมาเฮ็ด เขาก็กรีดยาง มีรถเกี่ยว มีรถไถ อยู่บ้านสำบายใจสุดครับ ก็ถึงพยายามบอกครับ การเรียนสูงมันบ่แม่นคำตอบที่ดีที่สุดของชีวิตครับ เรียนมาได้ฮู้กะ บางคนกะเอาเวลา 5 ปี 8 ปีเนี่ย เขาไปหาเงินหาคำได้หลายครับ บางคนเขาตั้งตัวได้เด้ บางคนก็เรียนมาสูง ก็ต้องกลับมานับหนึ่งใหม่อยู่บ้านนอก เพราะอิหยังครับ คาแต่ไปเรียนอยู่ กว่าสิจับจูด กว่าสิฮู้ทางฮู้หยัง มันก็ต้องใช้เวลาโดนครับ อันนี้ก็แม่ใหญ่เว้าให้ฟังครับ นาข้างเคียง ลาวสิเป่งน้ำบ่ให้ลาวเป่ง นาทางล่างบ่ให้เป่ง ว่าเจ้าของนาบ่มีน้ำใจว่าซั่น เอ้า ผู้ทางเทิงเขาก็ปล่อยน้ำลงมาครับ ก็ปล่อยนาใส่ลาว น้ำก็ต้องไหลจากที่สูงลงที่ต่ำธรรมดาครับ เพิ่นว่านาข้างเคียงเขาว่าเฒ่าแล้วเฒ่าเลยบ่มีน้ำใจครับ นี่คืออันหยังล่ะ น้ำใจของเพื่อนบ้าน ของคนใกล้เคียงครับ ผู้ใดเขาก็อยากหว่านอยากเฮ็ดนาคือกันแหละครับ อยากปล่อยน้ำ อยากให้นาน้ำมันเจ้าของมันแห้ง มันก็ต้องเฮ็ดตามหลักการธรรมชาติครับ ที่สูงก็ต้องไหลลงที่ต่ำครับ แม่ใหญ่ว่ามึงสิให้กูปล่อยขึ้นฟ้าพุ้นบ่ ว่าซั่น มีหลายอย่างครับ อันนี้ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ ตาก็นอนอยู่โรงพยาบาล แม่ก็รอง ผอ. สิได้เป็น ผอ. แล้ว ก็ได้ลางานนะครับ มาเฝ้าพ่อ นี่แหละครับ จุด อิหยังล่ะ เอิ้นวิกฤต วิกฤตของชีวิตครับ มันยากที่สุดคือว่าเบิ่งคนเจ็บคนป่วยนี่แหละครับ ปล่อยรถบักห่านี่ตีลังกากันนะวะ เอาคลิปบ่ เอฟซี ปล่อยรถมาเลย คันบ่ซอยมันก็จักไปซอยเมียก็ขับบ่เป็นครับ เมียก็แล่นส่งห่อข้าว เอากุญแจเอาเครื่องมือ ปีนี้ถือว่าเป็นอันวิกฤตน้องมดนะครับ มาเป็นสะใภ้บ้านนี้ มีแต่เรื่องแต่ราวเลย แบบบททดสอบหนักแฮง บ่ว่าสิเป็นพ่อปู่เสีย ปู่เฒ่าป่วยบ่สำบาย โอ้ย จักสิไฮ่สินา จักสิสวนยาง นี่ครับ อย่าว่าอันคนมีหลายเขามีความสุขครับ มีหลายก็เมื่อยหลายครับ บ่มีก็เมื่อย บางคนหากินได้สืบมื้อ รับจ้างมาเท่าใดกินแม่นเบิด เบิดแล้วก็หาใหม่ บ่พอก็ยืม บ่มีใช้ก็ปล่อยลืม มีสู่อย่างสู่แนวครับ สู่แบบ เอาส่ำนี้แหละครับ ข้อยเมื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปจอดให้มันก่อนครับ อีกประมาณ 500 เมตร ข้อยยังสิไปฮอดพุ้น